สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำฟิลเตอร์ปีศาจสีแดงนะครับ ฟิลเตอร์นี้นะครับ มันเป็นฟิลเตอร์ ที่มาจาก ไอ จี นะครับ ตอนนี้ก็ ไปฮิตกันใน TikTok นะครับ เดี๋ยวเราจะมา สอนกันนะครับ ในการ ใช้ฟิลเตอร์นี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ไปที่รูปแว่นขยายด้านล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับปึ๊บ เมื่อมา อันนี้เสร็จให้กดค้นหานะครับ จากนั้นก็ให้พิมพ์ตามนี้นะครับ D E N I S S E K A Z นะครับ แล้วก็ V A M นะครับ นี่นะครับ นี่อันแรกเลยนะครับ ชื่อนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็ ให้มากดที่นี่ครับที่ลูกศรชี้นะครับ ที่จะเป็นไอคอนวิงวิงนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับไอคอนนี้นะครับปุ๊บ อ่า เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ก็ให้เลื่อนครับ เลื่อนหามันจะชื่อว่า Red Devil ครับ อันนี้นะครับ Red Devil อันนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่ากดเข้ามาเสร็จอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถกดลองใช้ดูก็ได้นะครับ ในการบันทึกนะครับก็กดนี่ครับ ที่ลูกศรชี้ลงอันนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สามารถเอาฟิลเตอร์นี้ไปใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ